นอนดีๆนอนดีๆ
มันชัดไหมอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องดานิน Channel แล้ววันนี้เราจะมาทอ
บอกให้นอนดีๆ
ดบักม่วง ทอดบักม่วงก็คือมะม่วง ใครเขาจะเอามะม่วงไปทอดกัน ก็คือเรา แต่รู้ไหมทำไมถึงกระจกมันมาวางไว้อยู่ตรงนี้ เพราะว่ามันบังหน้าใครคนใดคนหนึ่ง ที่เขาไม่อยากให้เราเห็นหน้านั่นเอง แต่จริงๆเราเห็นนะเนี่ย
ที่จะเลือกเขาแล้วไม่มีวันกลับมา
ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็น
อ้าว
ดาควันขึ้นขโมงเลย
นอนด้วย
ที่เราให้ดูตอนนั้นที่ เราเตรียมตัวไปกระบี่ตอนนั้นน่ะ คนนั้นแหละที่ คนเนี้ย บอกว่า คนนี้เป็นคนที่หลับง่ายที่สุดก็คือคนนี้แหละ คนนี้คือกระจกใช่ไหม เฮ้ยนิดา
ติดแก๊สติดแก๊ส
หนูว่าไม่แน่ โอ้โหนิดา เกรียมไม่เหลือ โอ้โห จะกินได้ไหมเนี่ยพ่อคุณนี่ไม่ใช่แม่คุณ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้กินเอง
ขอกินด้วย อยากลองชิมเฉยๆ
ไม่ดานีมันจะน่ากินกว่านี้ถ้าเราทำถูกวิธีแต่นี้ทำผิดวิธี มันต้องเอาไปบดก่อน มันคือมันฝรั่ง
มันฝรั่ง
ก็เหมือนเฟรนช์ฟรายนั่นแหละแต่นี่ยังไม่ได้บด นี่
ไอ้เหี้ยร้อน
เอามาหั่นแล้วก็เอามาทอดเลย
ทุกคน ขอตักเอง
นั่นก็สะเด็ดน้ำมัน
นิดาเสด็จน้ำมันจนมันไม่มีแล้วนะ อยากบ้าง นี่เราปิดเตาแล้วนะ มันยังมีเสียงตึ๊ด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 อยู่
ไม่มีวันกลับมาเอา
เดี๋ยวเราไปเตรียมส้มมาก่อน
นอนนอน ได้
เฮ้ย ไอสองคนนั้นมันก็เล่นชิวกันเกิน โอ้นี่ดากรอบอ่ะ ไม่มันเหมือนเฟรนช์ฟรายเลยนะ
ก็บอกว่ามันคือเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายก็ทำมาจากอันนี้แหละ
มันคือมันฝรั่ง เฮ้ย อุ้ยเหี้ยร้อน
พี่ดาดูมาเล่นกันดิ ถ้ามีอีกรอบนึงนะ
ทุกคนอร่อย ถึงจะเกรียมแค่ไหนมันก็อร่อยนะทุกคน ไอ้พวกเนี้ยไม่เก็บให้เหลือหรอคะ
อะไรมัน ก็หนีเอามา
ทุกคนเราตักไม่ขึ้นนะ
ตอนนี้เอามา
มีนให้น้องไป
ทำได้อีกนะ ตอนนั้นน่ะ
ความรู้สึกแรกก็คือมันคือเฟรนช์ฟราย
ก็มันก็คือเฟรนช์ฟรายนั่นแหละมีน
มันคือมันฝรั่งที่ยังไม่ได้ทอด ตอนแรกอะมันยังไม่ได้ทอดแต่เราทอด เฮ้ยสองคนนั้นน่าจะอยู่ได้ยัง แต่ขนาดนั้นไม่เข้าโรงพยาบาลก่อนหรือ
เอาอยู่ไม่ใส่เสื้ออยู่เลย
ฮะ
ไม่ใส่เสื้ออยู่เลย
ปลาไปแล้ว
นอน เราไม่ได้เล่น เราไม่ได้เล่นเราไม่ได้เล่นเราไม่ได้เล่นเป็นอะไรข้าตะโกนนะคะ ก็พูดดีๆฟังไว้นะให้นอน เล่นกันอยู่นั่นแหละ มาด้วยอีกคนนึงนะ
ทุกคนเราจะเบลอร์ตรงนี้ไว้ก่อนเพราะเวลาเขาจะนั่งน้ำใจ
ขอยืมซ่อมหน่อย ขอยืมซ่อมหน่อย อร่อย
มันนิดาเคี้ยวแบบกรุบกรับเกิน อันนั้นมันเกลือหรือน้ำตาลอ่ะ
เกลือ
อ๋อ ไม่ใส่เกลือคือแบบไม่มีรสชาติเลย
ขอเห็นหน่อยสิ
อะไร
คืออะไรอ่ะ
เป็นไฟ
ไม่อยากให้เห็นหน้า
โอเคทุกคนให้คนนี้มาบังด้วยกันเลย
สภาเขาเห็นหน้าคุณพี่กี่คลิปแล้วคะ เพิ่งจะไม่อยากให้เห็นหน้าตอนนี้
เห็นหน้านี้ปะ
ไม่เห็นแต่ว่า มีท่านผู้ชมทุกคนเห็นหน้านี่เนี่ยหลายคลิปแล้ว
เพิ่งตื่นจากฝันเหรอหรือไง
ช่างมันเถอะ เขาไม่เห็นหรอก
ก็ไม่เห็ ไม่เห็นก็ไม่เห็น เห็นก็ไม่เห็น
เหมือนเฟรนช์ฟรายเลยอะ
ใช่มันก็บอกไฟเลยนั่นแหละ
ก็มันคือมันฝรั่ง
หรืออะไร
อืม
จริงดิ
ใช่เมื่อวาน
ไม่บอกวะ
ทำไม
ไม่เข้าใจผิดได้เสียใจ
ตอนแรกนี่นะนึกว่ามะม่วง
ไข่ไอจีดอกก็ได้
มะม่วงมันทอดได้เหรอ
มะม่วงทอดเขามีแต่กล้วยทอด โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ร้อน พวกคนยังไม่เข้าใจเลยมันร้อน
ใจ
ทุกคน ก่อนที่เราจะลาเราจะให้ทุกคนเลือก ก็คือมาม่า3รสนี้ รสที่1รสนี้ มีใครเคยกินบ้างคอมเมนต์
เห็นหน้านี้ปะ
ไม่เห็นถ้าอยู่ตรงนี้
ไม่เห็น ใครเคยกินมาม่านี้แท็ก1มานะ ใครเคยกินมาม่าอันนี้แท็ก2อันนี้แท็ก3
ใช้ถาม
คอมเมนต์มาด้วยนะบ๊ายบาย